สวัสดีค่ะ รวมรถมือ2 JK มาแล้วค่ะมาแนะนำรถเก๋ง โตโยต้า โคโรล่าปี 01 ให้ท่านได้รับชมกันนะคะ ราคาเบาๆค่ะ กันแดดกันฝนกันได้ ทางด้านผู้ขายรับประกันการโอนด้วยนะคะ เลขเครื่องเลขตัวถังเขาบอกว่าตรงตามเล่มนะคะ ทุกท่านตรงหมดค่ะ เน้นใช้งานว่าคุ้มนะคะ เอกสารมีครบ ภาษีปี 67 ค่ะไม่ขาดนะคะ ในราคา 28,000 บาทค่ะทุกท่าน ราคาถูกๆนะคะ เอาไปใช้งานกันก่อนได้ค่ะทุกท่านปรับลดราคาพิเศษกันแล้วนะคะ ราคานี้ของดต่อรองในทุกกรณีเลยค่ะ ดีกว่าขับมอไซค์นะคะ อย่างน้อยก็กันแดดกันฝนกันลมกันได้นะคะ เกียร์ธรรมดาแอร์เย็นด้วยค่ะทุกท่านภายในสวยสะอาดสภาพดีคุ้มค่าเกินราคานะคะ โตโยต้า โคโรล่า ไฮทอคค่ะ รถยนต์ปี 01 เครื่องยนต์ 4A 1.6 ประหยัดประหยัด สีขาวมุกฟ้านะคะ สี 70% ค่ะ เกียร์ธรรมดาเข้าได้ครบนิ่มๆทุกเกียร์ไม่มีปัญหานะคะ เชื้อเพลิงน้ำมันล้วนเบนซิน แอร์เย็นภายในยังสวยค่ะทุกท่าน กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ ครบสมบูรณ์ด้วยนะคะ ช่วงล่างพอได้ค่ะ มีดังบ้างเวลาตกหลุมนะคะ ขับทางไกลกันได้ค่ะ เน้นใช้รถต้องคันนี้นะคะ คุ้มๆค่ะทุกท่าน เอกสารมีให้ด้วย 28,000 บาท สนใจดูรถกันได้พระราม2 ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป เพื่อประโยชน์ของท่านควรนัดหมายไปดู ก่อนตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ ได้ตรวจสอบสภาพรถและเอกสารต่างๆให้ชัดเจนค่ะ แอดมินขอแนะนำเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ